อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ SIR Model นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีโรคโควิดระบาดนะครับ แล้วทุกคนก็จะใช้โมเดลคือ SIR Model มีคนบางคนถามว่า SIR Model คืออะไรก่อน ก่อนอื่นก็คือว่าตัว S ย่อมาจากอะไรครับ S ย่อมาจากคำว่า susceptible population นะครับ susceptible population คือประชากรกลุ่มไหน คือคนทั่วไปอะครับ คนทั่วไป คนทั่วไปที่ไม่มีโรค คนทั่วไปที่ไม่มีโรคเลยครับ เราทุกคนตอนนี้ที่ไม่มีโรคก็จะเป็นกลุ่ม S นะครับ susceptible population ต่อไปกลุ่ม I นะครับ กลุ่ม I ก็คือ หรือ infectious population นะครับ นะครับ กลุ่ม I ก็คือ infect infectious population นะครับ คือคนติดโรค ติดโรค และแพร่โรคได้นะครับ แพร่เชื้อได้นะครับ เชื้อได้นะครับ จริงๆ มันมีคำสองคำที่ต้องพูดถึงก็คือคำว่า infected กับ infectious สองคำนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนครับ ก็คือว่า infected คือ คนได้รับเชื้อ ได้รับเชื้อแต่ว่ายังไม่สามารถกระจายโรคได้ ไม่สามารถกระจายโรคได้ กระจายโรคได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือมีเชื้ออยู่ในตัว แล้วก็กระจายเชื้อได้ด้วยครับ ได้นะครับ มันมีสองอย่างนะครับ infected กับ infectious นะครับ ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือคำว่า R ก็คือ recover recover population นะครับ recover population ก็คือกลุ่มที่หายจากโรคและมีภูมิครับ ภูมิต้านทานนะครับ คือหายจากโรคช่วงระยะหนึ่งร่างกายมันจะสร้างภูมิต้านทาน เราก็ไม่สามารถเป็นโรคได้อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดวันใดที่ภูมิต้านทานหายไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นคนปกติธรรมดาคือกลุ่ม S ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างคำว่า SIR Model คืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆที่เราจะพูดถึงก็คือว่าสมมติเป็นโรคหวัดธรรมดานะครับ โรคหวัดธรรมดานะครับ เราก็แบ่งประชากรออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่ม S I แล้วก็ R นะครับ SIR Model นะครับ สิ่งแรกในการทำโมเดลก็คือว่าคุณต้องรู้จักพฤติกรรมของโรคนั้นก่อนนะครับ เราต้องรู้จักก่อนว่าเฮ้ยประชากรออกไปแบ่งเป็นกี่กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือ กลุ่มของคนปกติของเรานะครับ แล้วกลุ่มที่สองก็คือ infectious population ไอ้ตรงนี้แล้วก็ R ก็คือเป็นกลุ่ม recover นะครับ อ่าโอเค กลุ่ม S ของเรา มีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างนะครับ กลุ่มแรกครับ ก็คือว่า และประชากรทั้งหมดขอโทษนะครับ ประชากรทั้งหมดของเราก็คือเอา S บวก I บวก R นะครับ นี่คือประชากรทั้งหมด โอเค มาดูครับ กลุ่มแรกครับ กลุ่มแรก S S มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ก็คือว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างไรครับ มีการเพิ่มขึ้นก็คือว่า ประชากรที่เกิดใหม่ ตอนนี้เราพูดถึงไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดธรรมดาที่มีน้ำมูกไหล ไม่ทำให้ไม่สามารถทำให้ตายได้นะครับ ก็คือ เกิดเข้ามาก็คือว่าด้วยอัตราการเกิดคือแลมดาสมมตินี่คืออัตราการเกิดนะครับ ถามตัวเองก่อนครับ คนปกติเกิดลูกออกมา ลูกก็ไม่เป็นหวัดจริงไหมครับ ก็คูณด้วยตัวนี้ด้วยได้ด้วย S ต่อไปครับ คนที่มีโรคเป็นโรคไข้หวัด เกิดลูกออกมาแม่กำลังมีน้ำมูกไหลอยู่เนี่ย เออคลอดลูกออกมาลูกติดหวัดไหมครับ ไม่เป็นนะครับ ก็แสดงว่ารวมกับตรงนี้เป็น I ได้ด้วย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่เพิ่งหายจากหวัดแล้วคลอดลูกออกมาลูกเป็นไหม ไม่เป็นนะครับ ก็คือยังเป็น R อยู่ หรือตัวนี้ครูจะเขียนว่าก็คือว่าเป็น แลมดาคูณกับประชากร คือประชากรที่เกิดใหม่ไม่เป็นโรค ใช่ไหมครับ ประชากรที่ไม่เกิดใหม่ไม่เป็นโรค ต่อไป อันที่สองครับ คนที่เป็นหวัดแล้ว แล้วก็หายจากหวัดช่วงแรกที่มีภูมิใช่ไหมครับ หลังจากนั้น ภูมิมันก็ค่อยหายไปอีก เราก็สามารถเป็นหวัดได้อีกใช่ไหมครับ มันก็คือกลุ่ม R ให้กลายเป็นกลุ่ม S ได้นะครับ ด้วยเรทเอ่อ alpha R นะครับ นี่ที่เข้ามา แล้วมีออกไปตรงไหนบ้างครับ ออกไปก็คือว่าคนปกติอาจจะตายได้ครับ ตายด้วยเรทก็คือมิว คือคำว่าตายตรงนี้คือตายด้วยโรคธรรมชาติ ตายด้วยธรรมชาตินะครับ ตายด้วยธรรมชาติ ไม่ได้ตายเพราะไข้หวัดนะครับ ตายด้วยธรรมชาติ เพราะไข้หวัดของเราหวัดธรรมดาไม่สามารถตายได้นะครับ ต่อไปครับ กลุ่ม S กลายเป็นคนเป็นโรคได้นะครับ ตรงนี้ ด้วยอัตราก็คือเบต้า เอส ไอ คุณจะสังเกตว่าตัวนี้อัตราการตายไหม อัตราการตายคูณประชากรก็คือกลุ่มนี้ก็คือที่ออกไป หายจากตรงนี้ปุ๊บก็คูณด้วยอัลฟา แต่ทำไมตรงนี้คูณด้วยสองตัว สองเทอม ความหมายของมันก็คือว่าปกตินะครับ ตรงนี้ การที่ติดโรค คนจาก S กลายเป็นคน I ไม่สามารถติดโรคได้ โดยที่ S อยู่เฉยๆ ในห้องคนเดียว แล้วสามารถติดโรคได้ จริงไหมครับ มันต้องมีการ contact กันระหว่างคนติดโรคกับคนที่ไม่ติดโรคนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีสอง factor ก็คือตัว S กับตัว I นะครับ คูณด้วยเบต้า หรืออีกอย่างหนึ่งเราจะมองอย่างนี้ครับ เทียบอัตรยางก็ได้ว่า S ในกลุ่มคนปกติ หนึ่ง คน สามารถติดสามารถ contact กับคนกลุ่ม I หนึ่ง คน และโอกาสติดเชื้อคือเบต้า เพราะฉะนั้นถ้ามีคนปกติ S คน แล้วก็คนที่ติดเชื้อ S คนนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ติดกันก็คือเป็นเบต้า เอส ไอ นะครับ เทียบอัตรยางธรรมดา ต่อไปอีกครับ ต่อไปหมดแล้ว ต่อไปมาดูกลุ่ม I บ้าง กลุ่ม I เนี่ยเข้ามาด้วย rate ตัวนี้จริงไหมครับ เข้ามาเพิ่มประชากร แล้วมันหายไปจากไหนบ้างครับ คือตาย ตายด้วยมิว I ครับ กลุ่มประชากรตรงนี้ตายด้วยมิว I I ตรงนี้เหมือนกันก็คือตายด้วยโรคธรรมชาติ ตายด้วยธรรมชาตินะครับ ตายด้วยธรรมชาติ natural birth birth rate นะครับ แล้วก็ I ตัวนี้ปุ๊บ แล้วหายจากไหนอีกครับ ก็คืออาจจะได้รับการรักษาหรือมันหายเองก็ได้ ก็คือเป็น theta I นะครับ โอเค ต่อไปมาดูกลุ่มต่อไปครับ กลุ่ม R กลุ่ม R ก็คือเข้ามาจากกลุ่ม I ที่หายมานะครับ แล้วก็กลุ่ม R กลายเป็น S เลขตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการตายครับ ตายด้วยตาเดียวกันครับ ก็คือตายด้วยธรรมชาติ โอเคครับ นี่คือแผนภาพอธิบายการเกิดโรคของไข้หวัดธรรมดานะครับ เออ เรามาดูครับ เราต่อไปเรามาสร้างสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ อ่า มาดูครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มประชากร S เทียบกับเวลานะครับ ประชากรของมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง คือจากที่เราเคยสอนมาแล้วก็คือว่าถ้ามีการเพิ่มเครื่องหมายก็เป็นบวก แต่ถ้าเกิดว่ามีการเอาออกไปก็คือเครื่องหมายเป็นลบอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มเข้ามาจากไหนบ้างครับ การเกิด เกิดด้วย rate ตัวนี้นะครับ จำได้ไหมครับว่าตัวนี้เป็นสมการอะไรครับ เพิ่มแบบไหนครับ exponential growth นะครับ เพิ่มแบบ exponential นะครับ เราอาจจะเปลี่ยนแปลงโดยการเพิ่มแบบ logistic ก็ได้ หรือแบบอื่นก็ได้ แล้วแต่เราเรา แต่นี้เราทำแบบอย่างง่ายก่อนนะครับ ต่อไปเข้ามายังไงครับ เพิ่มมาจากหาย หายก็คือ alpha r โอเคไหมครับ ต่อไปออกไปจากไหนบ้างครับ ออกไปจากติดเชื้อก็คือออกไปก็คือลบใช่ไหมครับ ก็เบต้า เอส ไอ แล้วก็ออกไปไหนอีกครับ ตาย ใช่ไหมครับ นี่คือหนึ่งสมการ ต่อไปสมการที่สองครับ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของคนที่ติดเชื้อนะครับ คนที่ติดเชื้อ คนที่ติดเชื้อก็คือเข้ามาด้วยอะไรครับ การที่ contact กับคนปกติ แล้วทำให้คนปกติกลายมาเป็นคนติดโรคได้ ลบออกด้วยตายครับ ลบออกที่หายครับ ต่อไปครับ อ่า การเปลี่ยนแปลงเข้ามาจากไหนบ้างครับ เข้ามาจากคนที่เป็นโรคแล้วหาย ลบออกที่ตายครับ ลบออกที่ภูมิหายครับ ไม่มีภูมิแล้ว โอเคนะครับ นี่ครับเราก็ได้สมการออกมา สาม สมการนะครับ สามอันโนนนะครับ แต่ว่าปัญหาของเราก็คือว่า คุณดูครับ เมื่อกี้เราพูดถึง infected กับ infectious population จริงไหมครับ ตอนนี้โมเดลของเราพูดถึงตัว infected หรือ infectious ตอนนี้จากโมเดลเราเห็นไหมครับ คนที่ S S เนี่ย กลายเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม I ได้ I ตัวนี้คือ infected หรือ infectious คำตอบคือ infectious ครับ เพราะว่าเป็นคนที่ติดแล้วปุ๊บ สามารถแพร่เชื้อได้ทันที โมเดลของเราอย่างง่ายอยู่นะครับ ก็คือว่าคนในกลุ่ม I ไปคุยกับคนกลุ่ม S ติดต่อกันปุ๊บทำให้กลุ่มคนกลุ่ม S กลายเป็น I ทันที ก็แสดงว่าเจอกันปุ๊บ โดน I จามใส่ S แล้วทำให้ S ติดเชื้อ S สามารถกลายเป็น I ทันที แล้ว S สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ทันที โดยที่ไม่ต้องการระยะการฟักฟักตัวนะครับ ซึ่งโมเดลนี้เป็นโมเดลอย่างง่าย แต่ในชีวิตจริงเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ modify เพิ่มขึ้นอีก เราอาจจะต้อง modify มีเทอมบางเทอมอีก อาจจะเพิ่ม time delay หรืออาจจะเพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม infected population แต่เพื่อความง่ายครูก็ assume ว่า infected กับ infectious คือกลุ่มเดียวกันเลย ก็คืออยู่ในกลุ่มที่สามารถแพร่เชื้อได้ทันที ก็คือเป็นกลุ่ม infectious population นะครับ อ่ะโอเค เราได้โมเดลมาแล้ว แต่โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นโมเดลที่สมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนนี้เป็นโรคโควิดนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เป็นช่วงศึกษาระยะสั้นๆ มันระบาดช่วงสั้นๆนะครับ บางอย่างเทอมบางเทอมเขาตัดทิ้งไป อย่างเช่นช่วงนี้ก็คือว่าช่วงโควิด assume ว่าไม่มีประชากรเกิด เราก็ลบเทอมนี้ไปทิ้ง และก็ไม่มีอัตราการตายนะครับ ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่ไม่ใช่โควิดนะ เป็นช่วงสมมติเป็นไข้หวัดธรรมดาที่ระบาดนะครับ ก็คือมันจะเหลือแค่สองเทอมนี้เท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือว่า กลุ่ม I เข้ามาจาก S มา I แล้วก็ตรงนี้อัตราการตายนะครับ เราก็ตีต่างว่า assume ว่าตรงนี้ไม่มีการตายเกิดขึ้น แล้วก็หายไปด้วยการที่รักษาด้วยธรรมดา ต่อไปกลุ่ม R นะครับ ก็ assume เหมือนกันว่าช่วงนั้นไม่มีการตายเกิดขึ้นนะครับ โมเดลก็มีอยู่แค่นี้ เป็นโมเดลที่อย่างง่ายขึ้นมา คือพิจารณาเฉพาะช่วงสั้นๆนะครับ โอเค วันนี้ก็พอได้เห็นภาพการสร้างตัวแบบอย่างง่ายแล้วนะครับ ก็ลองกลับไปทำดูว่าโรคโควิดของเราเป็นอย่างไร ขอโทษที่ไม่ได้ยกตัวอย่างเป็นโรคโควิด เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ความรู้เรื่องโรคโควิดยังไม่ดีเพียงพอ เราก็เลยไม่กล้าพูดว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างทำไมถึงไม่กล้าครับ คือคนที่หายแล้วเนี่ย มันจะมีภูมิตลอดไปหรือเปล่า หรือว่าจะมีภูมิระยะหนึ่งแล้วกลับไปเป็นกลุ่ม S ได้หรือเปล่า ครูก็เลยไม่กล้าสร้างตัวแบบ ก็คือเอาตัวแบบที่เรารู้จัก เอาโรคที่เรารู้จักกันก่อน มาอธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่า แล้ว เพราะฉะนั้นจากที่คลิปวิดีโอที่มีอาจารย์หลายท่านทำเรื่อง Mathematical Modeling อธิบายโรคโควิด และมีบางเทอมหรือไม่มีบางเทอมเนี่ย ก็ขอให้รู้ว่ามันทำไมถึงตัดเทอมนั้นทิ้ง ทำไมตัดเทอมนี้ทิ้งนะครับ โอเคครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ